ไอ้สดคราบวันนี้เขามาอยู่ที่เซนต์ทันเฟสติวัลเกียงใหม่ในคณะวันนี้เขาได้ปัากัดด้วยน้ำมันกาขนใหญ่ที่สุดในคณะที่ก <him> mm ันไอว่า hmm. มันเต่ากลางคืนนะครับกัดด้วยจงนะอ่อนด่างเด็เขากัดด้วยน้ำก็เข้าขามากินข้าวกันคณะก้นหนำเหี้ยนะครับในขาสั่งมาเนาะ KFC ในคณะเนื้อไก่เนี่ครับค่อยๆสั่งเป็นเบอร์เกอร์เนะขาวมันเบอร์เกอร์ดนี่ครับจามด้วยอ่าละไอว่าเขี่ยมเจ๊กเนะก็ไปเพียงปักกาดเจ้าของที่เห้องก่อนเนาะ กัดจอนที่เขากินมาเดี๋ยวมือก็เล็กผักกาดจอผักผักจอผักปักแข็งใช่ไหมมีถุ่วหน่อหนึ่งขั้นบานหนักฮะก็แม่เอากัดด้วยเนาะน้ำมันก็คันใหญ่ดีสุดเทาดียวตัวว่ามันเตาก็คือในขั้นเนาะในขาดด้วยข่าวหันหนอค่ะว่าน้ำมันกะคันใหญ่ในขั้นหนอก็น่าต้องเด็กกะันใหญ่ที่สุดไปหู้ขั้นเนาะเตาในเตาในเตาเหลวขั้นเนอเจ็ดสิบวัตเขาบอกเนี่อ้าวโหยเจ็ดสิบวัตเลยเอาไปกัดงานนี่ค่ะนี่นีนห้ามแปดสิบวัตอันนี่นะมึนไปเจ็ดส อันไหนลูกโอ้โหหนึ่งอยสิบ้าบาทครับนั่นก็หนึ่งแค้นกาครับเนาะพื่อนพี่น้องขอต้องได้ซื้อกินอันไหนหนึ่งอยสิบหาทน่แดงแในแต่อันนี้หนึ่งลอยสาวาวันเนี่อหนึ่งแค้นกาเนาะต้องได้ซื้อกินค่ะใครเหมือนน้ำเล้าอังเต้าเหม็นเต้าเจ้าไหนไดเนาะเป็นเต้าเจ้าไหนก็นาไปกาสุดครับอันไนขาวโขครหันกาสุดเนี่ยอโขาวหันอันาวโขว่โมเนี่ยหนึงเต้าในสามอยสี่สบเป็นกาแห้งขาวยดการตั้งวันวันเนี่ยใ่ได้ซื่อกินอันนั้นเจ้าไหนถามดูเรามีคนซื้อกินดมา พวกเป็นสูตรเจ้ารวดของสูตรเจ้าที่ซื้อกินค่ะนำ้ำเท่าไหนคะ่ะน้ำมันสนะามร้อยสี่สิบเนี่ยแล้วก็น้ำสูตรเจ้ากินกูว่าแน่เตากะเหอ,กอะกะเข้ามาคอมเมนต์กันไรค่ะเนาะ